ดูดวงคนเกิดปีระกา พระอาทิตย์ลงแล้ว ดวงนี้ไม่มีลงมีแต่ขึ้น อำนาจบุญบารมีวาสนา คนเกิดปีระกาเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนามาเกิดไก่ฟ้าไก่มาจากสวรรค์ บินลงมาแล้ว เอกเอกเอก นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับปีระกาใช่ธรรมดาซะที่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าท่านเกิดปีระกาท่านจงคิดไว้เลยข้าพเจ้าเป็นไก่ฟ้ามาจากสวรรค์บนชั้นฟ้า นะครับในโชคชะตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองมาส่งมอบให้แก่ท่าน ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาแล้ว นางฟ้าบนสวรรค์ชั้นฟ้าโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านดวงชะตาเปิด รับทรัพย์รวยโชค ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายให้ท่านมองการไกลและถือดาบตั้งมั่น ครับผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีดดาบปักตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดวงแบบนี้ใช่ธรรมดาซิที่ไหน เพราะฉะนั้นเตรียมตัวอะไรครับ เตรียมตัวรวยรวยรวย โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม แต่ว่า มันมีผี นะผีคอยปิดกั้นปีละกาครับไก่ผีก็มีนะในตำราผีฟ้าผีแจ้ผีทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาท่านต้องอยู่ให้เป็นเกี่ยวกับไก่ดวงมันเกี่ยวพันกัน เพราะนั้นท่านจะต้องปะทะกับใครบางคนที่เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้ เรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆครับปีไก่ต้องอดทนนิดนึงเกี่ยวเรื่องกับเรื่องพวกนี้เพราะนั้นท่านอยู่ให้เป็นท่านอย่าไปสนใจท่านอยู่ให้เป็นก็ท่านเลือกเกิดมาเองนะคนเกิดปีละกา เกิดมาเองนะ กลางคืนก็ต้องเจอเรื่องราวเร้นลับตื่นเช้ามาก็ต้องขันเอกเอกเอกครับก็แปลว่ารับวันใหม่ท่านต้องดูชะตาตัวเองว่าปีละกาตอนเช้าจะแจ่มใสตอนกลางคืนจะเจอเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวจัดหนักจัดเต็มการปกปิดซ่อนเร้นเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ปีละกาจะต้องทำให้หลบหลีกนะปิดด้วยอะไรบ้างปิดด้วยคาถาเวทมนต์ก็ได้ปิดด้วยความรักมนต์เสน่ห์ก็ได้ปิดด้วยเรื่องราวต่างๆขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจงคิดให้ดีว่าดวงชะตาของท่านต้องอยู่ในลักษณะแบบไหน ม้าพยองยังเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าฟ้ามืดเมื่อไหร่พระอาทิตย์ลงแล้วดวงท่านก็ไม่ลงตามเพราะว่าปีละกาอยู่ได้ทั้งตอนเช้าและตอนกลางคืน แต่ระวังนับเรื่องราวต่างๆปีละกาจะอมทุกข์อมเรื่องราวต่างๆเก็บมันมาอยู่ในรวมในตัวท่านเพราะฉะนั้นตอนไก่กลางคืนจะเป็นยังไงครับจะคอหักลง ไก่กลางคืนคอหักลงบ่งบอกถึงพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะหลับไหลไปตามกาลเวลาเกี่ยวกับเรื่องความมืดเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลี้ลับเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาด้านได้ประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอตกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งที่ดีการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีโดนบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งนมูล ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนเสน่ห์มนจันทาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถือดาบตั้งขึ้นปีละกาดวงแบบนี้กล้าได้กล้าเสียอย่าไปกลัวเพราะว่าดวงท่านอยู่กับความมืดอยู่แล้ว เรื่องราวต่างๆเรื่องราวลี้ลับสู้กับปีละกาเนี่ยสู้ถูกเบอร์ใหญ่เลยสำหรับคนเกิดปีละกา เพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็นนะครับโลกนี้มันโหดร้าย เพราะฉะนั้นถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับ กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับคนเกิดปีละกา
สำหรับชาวปีระกาในเดือนนี้ดวงชะตาโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวังและใช้ความรอบคอบในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะในด้านความรักและสุขภาพแต่ก็มีแง่มุมที่ดีในด้านการงานและการเงินลองมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกัน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวปีระกาจะพบกับความท้าทายในการทำงานแต่ก็มีโอกาสที่ดีเช่นกัน 1. การทำงานยังคงหนัก และคุณอาจต้องแบกรับความรับผิดชอบมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าได้อย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ความสามารถของคุณ ชาวปีระกาควรใช้ความขยันและความอดทนในการทำงาน เพราะความพยายามของคุณจะส่งผลดีในระยะยาว 3. อย่าท้อแท้หากเจอปัญหาหรืออุปสรรคให้มองว่านี่คือบททดสอบที่จะช่วยเสริมสร้างประสบการณ์และทักษะของคุณ นอกจากนี้คุณควรระมัดระวังในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาเนื่องจากอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย 3. พยายามสื่อสารให้ชัดเจน และตรงไปตรงมาเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนัก แต่ก็ไม่ควรหยุดความพยายามให้ใช้เวลานี้ในการพัฒนาทักษะและความรู้ของตนเองเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสที่จะมาถึงในอนาคต ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนเป็นช่วงที่ชาวปีระกาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ 1. แม้ว่าจะมีรายได้เข้ามาแต่ก็มีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายสูงเช่นกัน ดังนั้นการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก คุณควรพยายามประหยัดและอดออมให้มากขึ้น 3. หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือซื้อของที่ไม่จำเป็นเก็บเงินไว้สำหรับค่าใช้จ่ายที่สำคัญและฉุกเฉินหากเป็นไปได้ให้พยายามสร้างเงินออมเพิ่มเติมในเดือนนี้ สำหรับการลงทุนควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ 3. ไม่ควรเสี่ยงลงทุนในธุรกิจ หรือโครงการใหม่ๆ ที่ยังไม่มั่นใจให้เน้นการรักษาเงินที่มีอยู่และบริหารจัดการอย่างรอบคอบหากจำเป็นต้องลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ อย่างไรก็ตามไม่ต้องกังวลจนเกินไปเพราะแม้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแต่คุณก็ยังมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มเติม 1. อาจมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาช่วยบรรเทาภาระทางการเงินได้บ้าง ด้านการเรียน สำหรับชาวปีระกาที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้ความพยายามและความตั้งใจเป็นพิเศษคุณอาจรู้สึกว่าการเรียนมีความท้าทายมากขึ้น แต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเอง ควรจัดสรรเวลาในการทบทวนบทเรียนและทำการบ้านอย่างสม่ำเสมออย่าปล่อยให้งานค้างจนทำไม่ทันหากมีเรื่องที่ไม่เข้าใจอย่าลังเลที่จะขอคำแนะนำจากอาจารย์หรือเพื่อนๆ นอกจากนี้การเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตร หรือการอบรมพิเศษต่างๆ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเพิ่มพูนความรู้และทักษะของคุณ 1. ให้มองหาโอกาสในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบควรวางแผนการอ่านหนังสือ และทบทวนบทเรียนอย่างเป็นระบบอย่าปล่อยให้ความเครียดมาทำลายสมาธิ ให้พักผ่อนให้เพียงพอและดูแลสุขภาพควบคู่ไปด้วย ยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการดำเนินกิจการยอดขายอาจไม่สูงมากนักแต่ก็ไม่ถึงกับตกต่ำควรเน้นการรักษาฐานลูกค้าเดิมและสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าอาจพิจารณาจัดโปรโมชั่น หรือกิจกรรมพิเศษเพื่อกระตุ้นยอดขายแต่ต้องคำนึงถึงต้นทุน และผลกำไรอย่างรอบคอบ การบริหารสต็อกสินค้าเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้ ควรระมัดระวังไม่ให้มีสินค้าคงคลังมากเกินไปแต่ก็ต้องมีเพียงพอสำหรับความต้องการของลูกค้า นอกจากนี้การหาช่องทางการขายใหม่ๆ เช่นการขายออนไลน์ หรือการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าอาจช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจได้หนึ่งอย่างไรก็ตามควรศึกษาและวางแผนอย่างรอบคอบก่อนลงทุนในช่องทางใหม่ๆ โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวปีระกาต้องใช้ความระมัดระวังและความรอบคอบ ในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะในด้านการเงินและความสัมพันธ์แต่ก็มีโอกาสที่ดีในด้านการงานและการพัฒนาตนเอง ให้มุ่งมั่นทำงานอย่างหนักแต่อย่าลืมดูแลสุขภาพทั้งกายและใจควบคู่กันไประมัดระวังในการใช้จ่ายและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบใช้เวลานี้ในการพัฒนาทักษะและความรู้ของตนเอง และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง แม้จะเจอกับความท้าทายบ้างแต่หากคุณใช้ความอดทน และความพยายามคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้และพบกับความสำเร็จในที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและมองโลกในแง่บวกแล้วทุกอย่าง จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้น ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการปรับตัวในความสัมพันธ์ดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณส่งผลให้คุณและคู่รักมีโอกาสได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์มีความมั่นคง และราบรื่นเป็นโอกาสดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆด้วยกันเช่นการวางแผนซื้อบ้านการลงทุนหรือการวางแผนครอบครัวการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้คุณและคู่รักเข้าใจกันมากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องเล็กๆน้อยๆควรใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและพยายามเข้าใจมุมมองของกันและกันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความโรแมนติก ในความสัมพันธ์เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการออกเดทแบบสุดพิเศษ หรือการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆเพื่อเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ สำหรับคู่รักที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายในความสัมพันธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และหาทางออกร่วมกันการเปิดใจและยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากจำเป็นอาจพิจารณาการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือนักให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ เพื่อช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวปีระกาที่โสดเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณในช่วงปลายเดือน จะเสริมเสน่ห์และความดึงดูดของคุณให้โดดเด่นมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกสังคม หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในเรื่องความรักได้ง่าย อาจมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พบคนที่ใช่หรือไม่มีโอกาสในความรักแต่ควรอดทนและมองโลกในแง่บวก เพราะช่วงเวลานี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหา และไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดตัวเองกับใครสักคน โดยไม่รู้จักกันดีพอ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรแน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึกและความต้องการที่ตรงกัน ดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และยาวนานหากคุณพบคนที่ใช่และรู้สึกพร้อมนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการมีคู่ครองทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจหรือยอมรับความสัมพันธ์ ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง การใช้เวลาทำความรู้จักและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีความสุขในระยะยาว โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับชาวปีระกาในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเมื่อคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเองคุณก็จะสามารถดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ